เบิ่งว่าลำที่มาเส ได้น่ากินหรือใส่น้ำกินเอาน้ำแกงได้ไม่เอา รักมันก็ว่าดอกจ้ะ ขอบคุณหลายๆเด้อลูกหลานเด้อด้วยมันคือพวก กินได้
หลาหน่อยเงินให้ยาย มีบ่ล่ะลูก ตักใส่ให้ยายโลด
โอ้ยบางทีเราวืบผู้เดียวไม่น่า บ่ เขาก็บ่หิวปานใดดอกหิวน้ำ
จ้า
เราสิไปใส่
สิพากันไปล่ำต่อเหรอแม่
เอาลำใส่อีกอยู่
พุ่นละล่ำทางบุรีรัมย์พุ่น
เอามืออื่นก็ นี่ตัวสกุล สงกรานต์
เจอกันพี่อีฟเดินทางปลอดภัย
ไปไป
มีน้ำเปล่าไหมพี่อีฟ ขอหน่อย
ลูกหลานบ่นี่
เดี๋ยวให้ยาย
มีน้ำเปล่า
โอเค
ไปซื้อยา
นี่ก็ได้กินน้ำข้างนี่เรียกคุณพ่อ
เดี๋ยวเราไปซื้อไหนกัน
ว่า
เรียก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 
ได้ดากได้ดากไม่
สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการครูเนาว์ เล่าทุกเรื่องครับ ก็ ผ่านมาระยะเวลานานที่ผมลงแต่คลิปสดนะครับ ตอนนี้ก็กลับมาทำ คลิปวิพากษ์วิจารณ์ หมอลำติดตามข่าวสารหมอลำกันต่อไปนะครับ วันนี้ก็เกิดความประทับใจเห็น เพจของคุณย่าน้องอะอายสกุณาพรเนี่ย เอามาลงบอกว่า อะอายสกุณาพร ไปเจอคุณยาย นะครับ คงจะชราพอสมควรนั่นแหละ มาเก็บขยะเก็บขวดเก็บอะไรขายหลังจากเวทีหมอลำจบลง นะครับ น้องอะอายสกุณาพรก็มาเห็นพร้อมกับทีมคุณยายทีมศิลปิน อายสกุณาพรนะครับ กับเพื่อนในวงก็เอาเงิน ไปให้คุณยายเป็นการให้กำลังใจคนเฒ่าคนแก่ ก็หยิบคลิปนี้มาให้พวกเราดู นะครับ ก็เห็นว่า น้องเขาก็มีความ เมตตา ปราณีแก่ คนเฒ่าคนแก่แล้วก็เพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เก็บตายในสังคมของเรานะครับ อายสกุณาพรนี่เขา เติบโตมาจาก ครอบครัวป่ามันซึ่งเราก็รู้กัน นะครับ กับคุณย่ากับคุณปู่อยู่ด้วยกัน แล้วคุณนกพงศกรก็ไปเจอมาโดยบังเอิญ แล้วก็เอาน้องมา ฟูมฟักทนุถนอมกล่อมเกลี้ยงเลี้ยงดู จนเป็นศิลปินที่เป็นที่รักนะครับเป็นที่รักของคุณพ่อคุณแม่ของทุกๆคนในปัจจุบันนี้ อายสกุณาพรนี่ก็เป็นเด็กอายุแค่ป.6 นะครับ 11-12 ปี เขาก็มีความรับผิดชอบในภาพก็จะเห็น คุณย่าเขาเอามาลงนะครับหลานก็ทำการบ้านเขาเรียกว่าเรียนออนไลน์ นะครับเรียนออนไลน์เอาออนไลน์มาดูอายสกุณาพรก็นั่งทำการบ้านไปในระหว่างที่รอคิว ที่จะขึ้นแสดงนะครับ ซึ่งมันก็เห็นความรับผิดชอบของน้องเขา นะครับนอกจากจะไม่ได้เรียนในชั้นเรียนแล้วคุณครูก็โอบอ้อมอารีให้เอามาทำการบ้าน เรียนแบบออนไลน์ได้ด้วยนะครับก็เป็นความเมตตาปราณีของคุณครูที่โรงเรียน นำภาพสองภาพนี้นำคลิปสองคลิปมาให้พวกนี้พวกเราดูก็จะเห็นว่าอายสกุณาพร กับคุณย่านะครับกับครอบครัวของเสียงวิหคนี่ ตอนนี้ก็เป็นที่รักเป็นที่ชอบพอเป็นที่เอ็นดูของเหล่าแฟนคลับแฟนเพลง สิ่งหนึ่งที่เราเห็นก็คือเราเห็นคุณพ่อคุณแม่ นะครับที่มาคอมเมนต์ตอนที่อายสกุณาพรเนี่ยให้รางวัลแก่คุณยายที่มาเก็บขวดนะครับหลายคนก็ต่างพูดเสียงเดียวกันบอกว่าอายสกุณาพรได้รับความช่วยเหลือจากสังคมได้รับความช่วยเหลือจากพ่อนกพงศกร ได้รับความช่วยเหลือจาก พ่อแม่พี่น้องนะครับแฟนคลับแฟนเพลงแม่แม่พี่พี่แม่แม่หลายๆคนเนี่ย นะครับอายสกุณาพรเขาก็ เป็นคนที่เมื่อได้รับเขาเรียกว่าเป็นผู้ได้รับแล้วก็เป็นผู้ให้ ซึ่งก็สร้างความ พึงพอใจ ให้แก่หลายๆคนนะครับ ให้แก่หลายๆคน นะครับอย่างเช่นเรามาดูคอมเมนต์นะครับ เรามาดูคอมเมนต์ของน้องอายนะครับที่ กล่าวถึงกันนะครับ ก็อย่างเช่น คนแรกนี่ก็บอกว่าคุณพ่อบีบอสนี่นะครับคุณพ่อบีบอสซึ่งเป็น คนที่ให้สร้อยคอทองคำแก่น้องอายคนแรกนี่ก็บอกว่า มีน้ำใจน่ารักที่สุดนะครับ คุณมนัสนันมั่นนวลก็บอกว่ามีน้ำใจ รู้จักแบ่งปัน น่ารักที่สุดเลยค่ะลูก ขอให้หนูรักษามาตรฐานความดีอย่างนี้ ติดตัวหนูไปนะลูก มันเป็นสิ่งที่ดีสำหรับหนู แล้วคนรอบข้างที่ได้รับแล้วหนู ก็ใช้ได้ชื่นชมลูกหนูทำได้ดีนะครับ ต่อไปคุณเอ็มออนคำลือชาก็บอกว่าขอให้หนูรักษามาตรฐานความดีอย่างนี้ติดตัวหนูไปนะลูกมันเป็นสิ่งที่ดีสำหรับหนูแล้วคนรอบข้างที่ได้รับแล้วหนู ที่ได้ให้ชื่นชมลูกนะหนูทำได้นะครับ คุณวัฒนาคลินลินก็บอกว่า เป็นเด็กน่ารักมากๆทำบุญกับคนแก่ได้บุญเยอะๆมากๆขอให้บุญหนุนนำให้หลานอ๊ะอายประสบความสำเร็จโชคดีโด่งดังปังปังเฮงเฮงมันหมานรวยๆร่ำรวยเงินทองโด่งดังทั่วโลกจ้า คุณนงนุชก็บอกว่า ลูกพ่อจ๋าตัวจริงค่ะ ผู้มีแต่ให้ขอให้หนูเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ คนเก่งของพ่อจ๋า คุณแม่จันเพ็งสังขบาลีก็บอกว่าแม่เอ็นดูในความน่ารักของหนูตั้งแต่พ่อจ๋าไปรับมา หนูก็เป็นแบบนี้ไม่เคยเปลี่ยน คุณ จารุภาก็บอกว่าขอให้หนูจงเจริญรุ่งเรืองตลอดไปนะคะ เด็กน้อยมหัศจรรย์ คุณแม่ลำดวนก็บอกว่าอีหลา สองสาวน้อยน่ารักมากนั่นก็คืออายสกุณาพรกับน้องอีกคนหนึ่งนะครับ สองสาวน่ารักมากเลยลูกนะครับ คน ดารัตก็บอกว่าให้เต็ม10 10 10ไม่หักเลยจ้า คุณจำปา แสง คุณจำปาก็บอกว่า คุณจำปาแสงกันหรือเปล่านะครับน่ารักมากลูกมีน้ำใจขอให้เจริญเฮงๆปังๆ นะคุณรัตนา ก็บอกว่าน่ารักทั้งกายและใจค่ะอีหลาน้อยลูกสาวพ่อจ๋าหลานย่านุ ท่านต่อไปก็บอกอาอายน้ำใจงามมากย่าดวนสอนหลานดีมากๆค่ะ อีกท่านหนึ่งก็บอกว่าน่ารักมาก อีกท่านหนึ่งคุณนัสนันจากนารายก็บอกว่า น้ำใจงามมากๆเลยค่ะอีหลาน้อยปังๆนะจ๊ะนะครับ คุณแม่พยอมบุญเหมยก็บอกว่าน้องอายน่ารักมากมีน้ำใจขอให้หนูโด่งดังตลอดไปจ้าเด็กน้อยผู้มีจิตใจดี คุณทศพรก็บอกว่ารู้จักแบ่งปันมีเมตตาเจริญเจริญนะลูกทั้งสองคน น่ารักค่ะจิตใจอ่อนโยนมากนะครับ คุณกันตาพรหมทองก็บอกว่ามีน้ำใจ นะครับคุณอัมพรก็บอกว่า ลารู้จักแบ่งปันหนูต้องเจริญก้าวหน้า ปังลูกปังปังนะจ๊ะนะครับ คุณอุทัยสงแจ้งก็บอกว่าน้องมีจิตใจดีรู้จักเมตตา คุณบางออนคำหลานก็บอกว่าอายใจบุญมากๆขอให้เจริญนะสกุณาพรเสียงวิหกลูกพ่อนกหลานย่านุ ย่าลำนะคะ รักทั้งสองทั้งสองน่ารักมากนะครับทั้งสองคนนะครับ ลาใจบุญมีน้ำใจขอให้หนูเฮงๆดังๆสุขภาพแข็งแรงจะเดินทางไปไหนก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะลูกนะครับ ท่านหนึ่งก็บอกว่า อีลาน้อยเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองนะครับคุณรัชนกก็บอกว่าน่ารักขอให้หนูมีแต่ความเจริญก้าวหน้า ขอให้หนูมีแต่ความเจริญก้าวหน้าตลอดไปนะคะน้องอายนะครับสาธุนำเด้อทำดีคุณน้ำค้างคงรัตดวงรัตก็บอกว่าอย่างนี้ครับ คุณอัญชนาคนงามก็บอกอีลาน่ารักขอให้เจริญเจริญนะลูกนะครับ เรา ท่านต่อไปก็บอกว่าคุณประสงค์ก็บอกว่าน่ารักมากรู้จักแบ่งปัน นะครับเราก็จะสรุปรวมว่า คนทั้งหลาย ก็ต่างชื่นชมปีติยินดี กับน้องอายสกุณาพรแล้วก็น้องอีกคนนึงนะผมก็ลืมชื่อ นะครับน้องอีกคนนึงเนี่ยที่มา รู้จักแบ่งปันเมื่อเขาเป็นผู้รับเราเขาก็เป็นผู้ให้ นะครับเป็นผู้ให้เป็นเนี่ยสรุปก็คือทุกคนต่างชื่นชมยินดี เด็กกว่าที่เขาจะมาเป็นแบบนี้ได้เขาจะต้องได้รับการอบรมสั่งสอน นะครับมาจากคุณปู่คุณย่าคุณพ่อคุณแม่ โดยเฉพาะคุณแม่ในวงหมอลำเสียงวิหค นะครับซึ่งเป็นศิลปินหลายคนคุณพ่อในวงเสียงวิหค พวกพี่ๆในวงเสียงวิหคต่างเลี้ยงดูอบรมสั่งสอนกล่อมเกลา จากเด็กน้อยในป่ามันคนหนึ่งก้าวมาเป็นศิลปินในวงในแถวหน้าของศิลปินเด็กก็ว่าได้ในปัจจุบันไม่มีใครไม่รู้จักอาอายสกุณาพรแม้แต่เด็กนักเรียนโรงเรียนผมเนี่ยนะครับ ถ้าพูดถึงน้องอาอายสกุณาพรแล้วทุกคนก็รู้ว่าในฐานะน้องเป็นนาคีน้อย นะครับทุกคนรู้จักเลยใจเสาะบนเกาะนาคีนาคีน้อยอาอายสกุณาพรเอื้อนขวัญให้อ้าย เด็กนักเรียนผมเนี่ย นะครับเขาก็รู้จักอาอายสกุณาพรเขาเป็นเด็กที่ ปัจจุบันนี้ก็กลายมาเป็นเด็กเป็นแบบอย่างของเหล่าศิลปินเด็กทั้งหลายเป็นไอดอลของเด็กทั้งหลายเด็กเรียนโรงเรียนของผมเนี่ยหลายคนก็อยากจะไปเป็นอาอายสกุณาพรอยากยืนอยู่บนเวทีเพราะฉะนั้นเขาเป็นไอดอลเป็นแบบอย่างของศิลปินเด็ก นั่นก็แสดงความยินดีกับครอบครัวอายสกุณาพรแสดงความยินดีกับคุณนกพงศกรและเหล่าศิลปินหมอลำเสียงวิหคและอีกหลายคนที่ช่วยกันกล่อมเกลี้ยงเลี้ยงดูให้อาอายสกุณาพรเติบโตมาเป็นคนดีมีน้ำใจในปัจจุบันนะครับขอสองคอมเมนต์สุดท้ายนะครับอีหลาทั้งสองคนมีแต่ความเจริญนะจ๊ะปังปังน่ารักอีหลาเป็นคนจิตใจดี มากชอบทำบุญขอให้หนูปังปังเจริญตลอดไปนะครับนี่ก็คือคำอวยพรของคุณพ่อคุณแม่เหล่า FC หมอลำเสียงวิหคที่ต่างก็มาอวยพรให้น้องอายสกุณาพรและศิลปิน เสียงวิหคด้วยกันนะครับรายการครูเนาว์ เล่าทุกเรื่องหยิบเรื่องนี้ขึ้นมาก็ถือว่ายกตัวอย่างมาเป็นแบบอย่างว่า คนในสังคมเรา นอกจากเราจะได้รับความช่วยเหลือจากคนอื่นแล้ว เราจะต้องรู้จักเป็นผู้ให้ นะครับถ้าเราจะเป็นแต่ผู้รับแล้วใครจะเป็นผู้ให้ นั้นสังคมต้องรู้จักเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แบ่งปันเมตตากรุณาต่อกันอันความเมตตากรุณาปราณีจะมีใครบังคับก็หาไม่หล่นมาเองเหมือนฝนดังอันชื่นใจจากฟากฟ้าสุลาลัยสู่แดนดินสุดท้ายวันนี้ก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงปกป้องคุ้มครองอายสกุณาพรและเหล่าศิลปินหมอลำเสียงวิหคตลอดท่านผู้ชมทั้งหลายท่านผู้ฟังทั้งหลายจงมั่งมีสีสุขกินใยบกจกอย่าให้ลงใยเขินเป็นหาดใยขาดเป็นว่างใช่ตุพระวังเชื่อมั่งคลั่งเงินคำเกี่ยวจะได้ขาดเขินทงให้องใสดังท่องในเบาให้เงินทองไหลเข้าเต็มกระเป๋าอึ้งตึงนอนหลับไก่ได้เงินพันนอนฝันไก่ได้เงินหมื่นนอนตื่นไก่ให้ได้เงินแสน ย่างเกียงแขน ไก่ได้เงินล้านหลายล้านหลายล้านหมูสีสุขทุกผู้ทุกคนสวัสดีครับ
น้องอะอายสกุณาพรมาแล้วจ้า ลูกพ่อจ๋ามาอ่อนแอว เสียงวิหคมาหอดแล้ว ขอวอนให้ท่านลำแยง ขอวอนท่านให้ลำแยง เสียงลำของอีลาน้อย คันบ่มวนละนวลหู ป้าลุงคอยดู โปรดอภัยให้หลานบ้าง จังได
คอยดูโปรดอภัยให้หลานบ้าง
โปรดอภัยให้หลานบ้าง เพราะจะเป็นคนสร้าง อีหลานางคนสานต่อ ขอแรงใจจากพี่น้อง ลุงป่าให้ซอยเชียร์ เติมแรงใจคนละหน่อย ได้พอได้ซอย
เติมแรงใจคนละน้อย มันเป็นคำล่ำ
เติมแรงใจคนละน้อย พอได้ซอยมีแห้งนวล
พอได้ซอยมีแห้งนุ่น
พอได้ซอยมีแห้งนวล
ถูกต้อง
บ่ลืมพระคุณแฟนๆหมู่ทั่วแดนดอกเด้อจ้า จากทางเหนือและทางใต้ ทางไกลไกล ซอยอยู่ทรง และสาธุเด้อขออานิสงส์ หนอทรงให้
นอส่งให้
หนอทรงให้ เจริญยิ่ง
ลงเลย